สรุปกิจกรรมประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ 20-26 มีนาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสาวกิติมา ติระเศรษฐเสมา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงาน และประสานการฝึกอาชีพจังหวัดอำนาจเจริญ ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมพระมงคลมิ่งเมืองชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายธนูศิลป์ชัยศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในการประชุม มอบหมายให้นางสาวอัมพวาบุญหา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บรรยายให้ความรู้โครงการสร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุ ของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยบรรยายในหัวข้อ การคุ้มครองแรงงานผู้สูงอายุและความปลอดภัยในการทำงาน รุ่นที่ 4 ณ โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ และรุ่นที่ 5 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลจิกดู่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ มอบหมายให้นางสาวอัมพวาบุญหา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานคนพิการสากล จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปี 2564 และบริจาคสิ่งของเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่คนพิการและผู้ดูแล ภายใต้แนวคิดคนพิการร่วมนำการเปลี่ยนแปลง เข้าถึงโดยสะดวกทั่วหน้า สู่โลกใหม่หลังโควิด-19 อย่างยั่งยืน ณ ศูนย์ประชุมพุทธอุทยานจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิด มอบหมายให้นายปัสนัยสวมิชัย นิติกรชำนาญการ ร่วมพิธีเปิดการจัดกิจกรรมรณรงค์ความปลอดภัยทางท้องถนน รณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม ณ บริเวณหอนาฬิกา ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานเปิดกิจกรรม มอบหมายให้นายชวลิตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ ร่วมออกหน่วยบริการตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ซึ่งได้นำภารกิจของสำนักงานออกให้บริการแก่นายจ้าง ลูกจ้าง แรงงานภาคเกษตร ผู้รับงานไปทำที่บ้าน และประชาชนทั่วไป ณ โรงเรียนบ้านภูเขาขาม หมู่ที่ 4 ตำบลคึมใหญ่ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธี มอบหมายให้นายชวลิตชุมภูกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บรรยายให้ความรู้โครงการสร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อม รองรับสังคมผู้สูงอายุของกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 จัดโดยสำนักงานแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยบรรยายในหัวข้อ การคุ้มครองแรงงานผู้สูงอายุและความปลอดภัยในการทำงาน รุ่นที่ 6 ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลนาเวียง องค์การบริหารส่วนตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม และรุ่นที่ 7 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลปลาขาว อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ
สสค.อำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน